ทุกคนครับเห็นเขาเจ้านั่งซ้อมไดอะล็อกกันเขาเจ้าเบิ่งบทกันผู้นั้นก็เว้าหลายผู้นี้ก็เว้าหลายมื้อนี้มึงกับกูได้เว้าจักขั้นบ่
ซ้อมแลนเลยอ่ะไอ้มีแต่แลนอ่ะ
ปลุกขึ้นมาแต่ก็ได้แล่นแล้วครับตั้งแต่ซีนเช้าแล้วครับ
มีแต่แลนอ่ะ
อืม
แลนอย่างเดียวเลยอ่ะ
แล่นกับแล่นกับมุด
วุธคู่กายละคือสากกับครกและอยู่กับเสียงปกปกชีวิตแม่ค้าส้มตำยังนอนเดียวได้กอดหมอนประจำแม่ค้าสาวโสดขาดคนกอดจูบลูกลำยังบ่มีไผมาตำบักฮุงซอยเด้อจ้า
โอ้ไปว่าเป็นคือกัน
อ่า คือกระเทิดเอาละเอามุกไบโพล่าแม่งเลย ยังไงมันก็กดไม่อยู่แล้วมึงเคยเป็นไหมที่แบบเขาบอกว่าอย่าให้อย่าให้นะ
กันไหม
ไอ้เราเด้อ มันหลอนหูกูมึงกวนตีนกูมึงเข้าใจปะ มึงกวนตีนกูมึงเอาหลอนหูกูแล้ว
มังกันเลย
น้ำตราหมีสำหรับคนดีของตานะซึ่งกูแบบกูอยากตีมึง ยังไงเนี่ย
แม่น้ำจิ้มมีอย่างน้ำเนี่ย
บ่ผิดน้ำจิ้ม โง่นะมึงเนาะ
จิ้มโคตรแซ่บอ่ะ
น้องน้องบักกล้วยนี่ เขาอุตส่าห์ใจดี มึงเงยไปกินอย่างอื่นอีก
สวนเลย อืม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  อืม
ได้
มาเจ้าสอง
คือกูโดนเฉยเลยวะอะไรวะเนี่ยเฮ้ยกูเลยสิลืมเออบักกล้วย เอ้าทำไมกูโดนวะ
ไม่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 
มึงไม่เหนื่อยเหรอ กูโคตรเหนื่อย
ทางพระนครฟิลม์ครับผมขออนุญาตกับตาต้าว่าจะขอมีโปรเจกต์อีกเรื่องหนึ่งเป็นคู่โหดที่เล่นแบบว่าเล่นบู๊กันจริงๆแล้วผมเก่งมากอะไรพวกนี้กระจอกมากอย่างเงี้ย ผมขอสักเรื่องหนึ่ง
เขียนบทให้ตัวเองดูดี
ใช่เดี๋ยวผมช่วยเขียนบทเองแต่จริงครับแต่ก็โอ้ยมันไม่เจ็บหรอกก็ดูขามันนี่ก็คงเหมือนกับเหมือนกับ นิ้วเด็กอนุบาลบีบ
อาตา เตะผ่านเตะผ่านครับถือว่าถือว่า
บ่ถือบ่ถือบ่ถือเลยถือเต็มหน้าเลยนะ
เอาจริงๆมันเป็นลูกทีบ โอ้มันเอามันติเตะดอกจอน
มึงสเตะเลย
บ่
มึงถอยทีบกูอะ
บ่บ่
แต่กูไม่เคยวิ่งอย่างบาดบาดกับมึงเอา
แต่ว่าผ่านเด้ผ่านแต่ว่ามันได้เพราะว่าเขาเขาเล่นชัดขึ้นไงเขาค่อยถอยออกมาปุ๊บเราค่อยค่อยบ่รู้สิเตะจังหวะเลยค่อยเล่นไปแต่ว่าปลายตีนมันเป็นการลูกยัน ได้อยู่ได้อยู่ ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
มึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่
ป้า
มึงเจอกูแน่
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
พี่ขออาสาช่วยน้องตำส้มตำจะช่วยน้องทำช่วยตำจะไม่บ่นตำเช้าตำเย็นตำวันละพันหนพี่จะขอเป็นคนช่วยตำน้องเองเฮ้ยช่วยน้องตำเอง
อยู่มาจากไหนเนี่ย
เซเว่นเซเว่น
เฮ้ยทำไมรักเหรอ
รักเหรอ
แอบแอบ
แอบแอบแอบ
แอบ
นี่ครับนี่ครับอันนี้ต้องเขย่าเลยปกติเขาเขย่ากันสามสี่วันเลยนะ ใช่ใช่
เขย่านะพี่เขย่าแบบนี้นะ
เขย่าอย่างนี้แหละ
ฟังพ่อเด้อพ่อเป็นผู้กำกับด้วยนี่พ่อพ่อผู้กำกับด้วยลูกฟังพ่อ
แต่พร้อมใจพร้อม
กอดไว้กอดกอดได้แน่นกอดซะก่อน พ่อบอกโยกมาซะก่อนยังเอาเด้อ หนึ่งสองสามแลบลิ้นอย่างเดียวหนึ่งสองแลบลิ้น แลบลิ้นลูกแลบลิ้นแลบลิ้นออกมา แลบลิ้นออกมาแลบลิ้นออกมาทางขาออกมาดิเตรียมตัว เตรียมตัวไว้พร้อมหนึ่งสองสามยาวลูกยาวยาวลูกยาว เดี๋ยวมันมีอนาคตนะ
ดูไว้นะเอวขอผิวนะ
มึงหันผิดทางแล้วเดี๋ยว เฉียบ
มีมีเสีย
เออเย้ มึงหันเลย เย้ยี่กติเย้ยี่กติโอ้
บักแตงโม
ดื่มให้กับตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน
ดื่มให้แกท่านรองนายกรัฐมนตรี
มึงเป็นใครอะมาแต่งตั้งให้กู
เอาไปก่อนเถอะไอสัตว์กูเห็นตำแหน่งมันว่าง
วันนี้ในโรงภาพยนตร์